เหมือนหมูเด้งไหม พี่โอ๊คบอกว่าไม่ใช่นี่คือกระซู่ต่างหาก ช่วงนี้กระแสความน่ารักของน้องหมูเด้งกำลังมาแรง พอเห็นภาพนี้แล้วก็คิดถึงน้องหมูเด้งซึ่งกำลังเป็นไวรัลไปทั่วโลก น้องหมูเด้งเป็นฮิปโปที่อยู่ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี แต่ในภาพนี้เป็นภาพเหล่าสัตว์สตาฟในพิพิธภัณฑสถานสำหรับพระนครสมัยรัชกาลที่ 5 หลายท่านอาจไม่เคยรู้ว่าในอดีตเมื่อ100 กว่าปีก่อนเราก็มีสัตว์จากต่างถิ่นมาให้ชมกันแล้ว พี่โอ๊คบอกว่าเจ้าตัวนี้มีหน้าตาคล้ายกับกระซู่ ซึ่งปัจจุบันเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปจากแผ่นดินไทยมากว่า 60 ปี แต่ก็มีนักวิชาการบางท่านก็ได้สันนิษฐานไว้ว่า อาจจะมีกระซู่หลงเหลืออยู่ในบริเวณป่าลึกชายแดนไทยมาเลเซีย ในภาพนี้ก็ยังมีภาพของสัตว์สตัฟฟ์อีกมากมาย เท่าที่พี่โอ๊คเห็นก็มียีราฟ แมวน้ำ ชะนี หมี ม้าลาย จิงโจ้ เสือดาว สิงโต และตะพาบ ไม่แพ้พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาของเมืองนอกเลย และได้มีบันทึกเรียกสัตว์เหล่านี้ไว้ว่าเป็นสัตว์ประหลาด เพราะสัตว์บางชนิดก็ไม่สามารถพบเห็นได้ในสยาม ถือได้ว่าเป็นแหล่งรวบรวมที่น่าสนใจแห่งหนึ่งในยุคนั้นเลยทีเดียว พี่โอ๊คบอกว่าภาพนี้ก็เป็นภาพต้นฉบับที่หายากมาก และไม่เหมือนกับภาพในฐานข้อมูลอื่นๆในไทย และยังมีภาพพระที่นั่งคชกรรมประเวศที่ยังดูสมบูรณ์และมีรายละเอียดที่ชัดเจนสุดๆ ส่วนข่าวดีก็คือถ้าใครอยากเห็นภาพ 2 ภาพนี้ รอชมได้ในงาน Bangkok Art Biennale 2024 ปลายเดือนตุลาคมนี้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครได้เลยนะ